รายได้บนโลกใบนี้มีอยู่แค่2แบบเองนะคะก็คือแบบ active กับแบบ passive income นะคะ active คืออะไรนะคะหมายถึงว่าวันนี้เรานะคะยังใช้ตัวเรานะคะตื่นเช้าไปทำงานนะคะอาจจะเป็นงานประจำงานค้าขายออนไลน์นะคะหรือนะคะใครบอกว่าฉันเป็นนักลงทุนแต่เป็นสายเทรดนะคะก็คือว่าเป็น day trade นั่นเองนะคะคุณก็ต้องเฝ้าจอนะตื่นมาทำการบ้านนิดนึงนะคะเช้าเช้า fund flow เป็นยังไงนะวันนี้วางกลยุทธ์นะเราจะซื้ออะไรเราจะขายอะไรอันนี้ยังเรียกว่าเป็น active income นะคะคือถ้าเราไม่มีนิ้วเราก็เทรดไม่ได้นะคะถ้าเราไม่มีปากเราก็ขายของออนไลน์ไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวเราวันนี้ไปทำงานประจำนะคะเราก็ยังไม่ได้ตังค์นะคะประมาณนี้นะคะเขาเรียกว่า active income นะคะสายบู๊สายลุยสายขยันทำไปนะคะถึงจะได้เงินนะคะวันนี้เราเป็นสายชิลนะคะสายเบอร์หนึ่งนะคะแบบคุณกิฟว่านะคะก็คือเรานะคะอยากจะมี passive income นะคะ passive income คืออะไรนอนก็มีเงินนะตื่นมาก็มีเงินนะคะทำยังไงนะคะบางคนบอกว่า บ้านรวยอะค่ะนะคะมีอสังหาริมทรัพย์ให้คนเช่านะมีบ้านเช่าตึกเช่าที่ดินให้คนเช่าปลูกผักเลี้ยงปลาอะไรไปนะคะอันนี้ก็เรียกว่ารวยจาก ทรัพย์สินนะคะอสังหาริมทรัพย์นะคะบางคนนะคะก็อาจจะร่ำรวยนะคะจากกองทุนก็ได้หรือว่าหุ้นก็ได้นะคะมีปันผลสุขสวยและก็รวยนะคะใครก็รอก็เป็นเศรษฐีนะคะ ประมาณนี้นะคะก็คือ passive income ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะก็คือแบบที่2ก็คือง่ายๆคือใช้เงินหรือทรัพย์สินทำงานนะคะเราไม่ต้องทำงานด้วยตัวเองฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดวันนี้เราไม่มีแรงมีกำลังเรานอนเป็นผักเราก็ยังมีตังค์นะคะเรามองเรื่องนี้นะคะในตอนนี้นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่คนเราตอนนี้ก็ work from home กันเยอะนะคะไม่ได้ออกไปทำงานนะคะบางคนก็อาจจะต้องหารายได้เสริมวิธีอื่นนะคะ อ่ะวิธีที่เราน่าสนใจนะคะคือการใช้เงินทำงานหรือว่าใช้ทรัพย์สินทำงานเนี่ย ขั้นตอนมันเป็นยังไงนะคะในเมื่อเราสนใจแล้วว่าเราอยากจะชิลๆแล้วก็มีรายได้เราทำยังไงนะคะก็สมการเงินออมง่ายๆค่ะวันนี้นะคะถามที่ตัวเราก่อนนะคะว่ารายได้ของเราทุกวันนี้นะคะหักค่าใช้จ่ายแล้วเรามีเงินออมที่จะไปเป็น passive income หรือยังนะคะถามตัวเองดูนะคะอ่ะใครบอกว่ารายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือๆนะคะมีเงินกด1ค่ะ มีเงินออมแล้วกด1จ้า ใครมีรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะเป็น0นะคะกด2ค่ะ ยังฟังกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย15ท่านของเรา จอมันนิ่งๆไปค่ะไลฟ์หลุดหรือเปล่าเอ่ย ดิ้งหน่องดิ้งหน่องกด1กด2นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วยังมีหนี้อยู่เลยนะกด3มานะจ๊ะ แก้หนี้เดี๋ยวเราอาจจะมีการไลฟ์ในเรื่องในลำดับถัดไปนะคะแต่ไลฟ์นี้เราขอเป็นแบบว่าให้เราประเมินตัวเราก่อนว่าวันนี้รายได้เราหักค่าใช้จ่ายแล้วเรามีเงินออมหรือยังไม่มีไม่เป็นไรนะคะวันนี้ถามตัวเองนะคะเพื่อเราจะหาวิธีต่อไปให้คุณนะคะโอ้ยอย่าเพิ่งร้องไห้ค่ะคุณมิมถึงเราจะเป็นเลข3ในวันนี้เราก็อาจจะเป็นเศรษฐี passive ในวันหน้าได้ค่ะไม่มีใครไม่เคยล้มนะคะไม่มีใครไม่เคยมีหนี้นะคะถ้าคนที่ไม่เคยมีหนี้แสดงไม่มีทรัพย์สินอะไรนะคะบอกเลย อย่าร้องไห้ไปจ้าโอเคกด1กด2กันมานะคะโอเคเดี๋ยวเราจะจดจำเอาไว้ว่าใครตอบเราบ้างเราแจกของที่ระลึกนะจ๊ะ โอเคนะคะวันนี้ง่ายๆนะคะถ้านะคะเรานะคะขอบคุณค่ะ โอโอนะคะโอเค นะคะวันนี้นะคะอย่างน้อยที่สุดนะคะถ้าใครกด1แล้วนะคะแล้วเรามีเนี่ย 10% นะคะของรายได้มาเป็นเงินออมคุณนะคะเรียกว่ามีโอกาสที่จะไปถึงเป้าหมายที่เรียกว่าอิสรภาพทางการเงินแล้วค่ะยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะที่ตอบ1นะคะมานะคะคุณมีโอกาสแล้วส่วนใครที่ตอบ2แล้วก็ตอบ3วันนี้เรามาวางแผนการเงินกันนะคะว่าเราจะทำยังไงให้เรามีนะคะ 10% นะคะของรายได้เนี่ยเพื่อที่จะเริ่มต้นสร้างอิสรภาพทางการเงินของเรากันนะคะบางคนนะคะอาจจะรู้จักเดิมๆนะคะในการเก็บเงินก็คือฝากประจำนะคะก็คืออาจจะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยอาจจะเป็นฝากประจำ24 เดือน36 เดือนนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเราเนี่ยอาจจะวัยรุ่นขึ้นมานิดนึงนะคะก็อาจจะรู้จักกองทุนรวมแล้วนะคะก็อาจจะเป็นการออมกองทุนออมหุ้นนะคะประมาณนี้เป็นต้นนะคะ โอเคนะคะใครนะเคยออมเงินหรือว่าเอาเงินที่เรามีอยู่เงินออมเนี่ยไปลงทุนอะไรบ้างพิมพ์ตอบกันมาได้นะคะ ตอบแล้วไม่เสียตังค์นะคะตอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะแจกของที่ระลึกไปให้นะจ๊ะ ตอบกันมาเยอะๆจ้า มาจ้ามาจ้า ใครเคยลงทุนอะไรกันบ้างคะลองแชร์หน่อยนิดนึงคุณสกายคุณเคยลงทุนอะไรบ้าง
ก็ ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนรวมถึงก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับ ก็มีลงทุนในกองทุนรวมนะครับ เริ่มต้นด้วยกองทุนรวมเนาะสำหรับการลงทุนนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยก็คือเงินฝากของเราเนี่ยก็คือการลงทุนเหมือนกันถึงผลตอบแทนจะน้อยเนาะแต่มันก็คือการลงทุนเหมือนกันนะครับแล้วก็มีกองทุนรวมนะครับขยับขึ้นมานะครับ แล้วก็มีลงทุนในหุ้นนะครับ เป็นแบบ DCA นะครับ แล้วก็เริ่มมาเทรดบ้างนะครับ ก็หาความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อขยับพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะครับ
แหมมีหลากหลายนะคะมีหวยด้วยนะคะคุณอนุรักษ์นะคะมีหุ้นนะคะมีกองทุนรวมนะคะมีหลากหลายกันเลยนะคะ
ไม่เปิดไมค์
โอเค ขอบคุณค่ะ
คุณบอกว่าคุณหญิงเสียงไม่ชัดนะครับผมเดี๋ยวให้คุณหญิงเปิดไมค์นิดนึง โอเค
ค่ะโอเคนะคะจากที่แชร์กันมานะคะไม่ใช่โต๊ะแชร์นะคะแต่ว่าเป็นการแชร์ไอเดียกันมานะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นกองทุนหรือเป็นหวยนะคะคุณจะถึงเป้าหมายในเรื่องของอิสรภาพทางการเงินได้ไหมนะคะอันนี้มีนะคะสถิตินะคะบอกมานะคะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเราเนี่ยมี 10% จากเงินออมเนี่ยสมมุติว่าเดือนละ 1,000 บาทนะคะเราเนี่ยไปฝากประจำนะคะเราไปฝากประจำเนี่ย ใช้เวลานะคะ51 ปีกว่าจะมีเงิน1ล้านบาทนะคะ 1.73% ต่อปีนะคะถ้าเกิดว่าวันนี้เรานะคะไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะคะใช้เวลาประมาณ32 ปีนะคะกว่าจะมีเงินล้านแรกได้นะคะ ส่วนมีบางท่านตอบว่าไปลงทุนในหุ้นนะคะเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของการลงทุนในหุ้นเนี่ยถ้าออมเดือนละพันเนี่ย ใช้ระยะเวลาประมาณ20 ปีนะคะกว่าจะได้ล้านแรกนะคะแต่คุณก็ยังมีโอกาสนะแตะหลักล้านได้เห็นตัวนะเราเลือกมาให้ตามกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะกลุ่มอุตสาหกรรมมีอะไรบ้างนะคะก็กลุ่ม Agro and Food ก็พวกอาหารนะคะแล้วก็เครื่องดื่มสินค้าเกษตรต่างๆนะกลุ่ม Media นะคะแล้วก็ E-commerce นะคะก็คือเรื่องสินค้าเรื่องสื่อแล้วก็การค้าการขายนะคะfinancial นะกลุ่มการเงินนะคะกลุ่ม transport นะคะก็คือพวกขนส่งต่างๆ ETF นะคะสำหรับบางคนที่อยากจะลงทุนต่างประเทศแต่ไม่ได้มีความรู้ในการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะมาซื้อออมแบบออม TDEX ได้นะคะก็คือจะเป็น กลุ่มดัชนีหุ้นต่างประเทศนะคะแล้วก็กลุ่ม Energy นะคะที่อย่างที่บอกนะกลุ่ม Energy เนี่ยกำลังมานะคะเพราะว่าเทรนด์ต่อไปในอนาคตเนี่ยก็กลุ่มพวกพลังงานทดแทนเนี่ยมาอยู่แล้วนะคะก็เราก็จะเห็นในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยปีที่แล้วเราแนะนำกราฟไปนะกราฟก็โตอยู่นะคะ แล้วก็ ICT นะคะอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็เป็นกลุ่มที่มาแรงปีที่แล้วนะคะอย่างที่บอกว่าเราแนะนำออมหุ้นไปเดลต้าเนี่ยจาก37 บาทนะมีลูกค้าออมอยู่ขึ้นมาวันนั้นลูกค้าตกใจจะขาย500ขายไม่ทันขายได้ตอน800ค่ะ รวยนะคะไปเลยแบบยิ่งกว่าซื้อหวยนะคะคุณอนุรักษ์ถ้าเรามีตัวนี้นะคะบางครั้งบางที อ่ะแล้วก็นะคะในกลุ่มนะคะ property นะคะ property เนี่ย ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่เป็น passive income กับเราได้นะเป็นหุ้นที่ ให้ปันผลสม่ำเสมอนะคะแล้วก็กลุ่ม health นะคะเหมือนเมื่อกี้นะคะคุณบอยบอกว่าอยากได้กลุ่มสุขภาพนะกลุ่มสุขภาพเนี่ยค่ะตัวที่หลักทรัพย์ฟิลิปเราแนะนำก็จะเป็น BDMS แล้วก็ BH นะคะเป็นโรงพยาบาลที่เป็นหุ้นค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนะคะเพราะว่ามันจะได้รับประโยชน์หลังจากที่ reopening นะคะเพราะว่าการแพทย์เนี่ยต่างประเทศเนี่ยค่าบริการมันแพงนะคะส่วนใหญ่ถ้าเปิดประเทศมาได้เนี่ยต่างชาติจะมา book นะคะอยู่เมืองไทยนะเป็นเดือนมา ใช้บริการโรงพยาบาลในเมืองไทยเยอะนะคะเหมือนที่หาดใหญ่เนี่ยก็ถ้าตอนเปิดประเทศนะพวกสิงคโปร์มาเลยเนี่ยเข้ามา ที่ BDMS แล้วก็ BH เยอะมากนะคะบอกเลยนะคะ ก็คือโรงพยาบาลขยายเลยแหละ แล้วก็กลุ่มปิโตนะคะก็ PTGC อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มหุ้นนะคะในแต่ละ sector นะคะที่เราคัดมาให้นะคะส่วนใครชอบถูกจริตกับแนวไหนนะอยากจะขายไก่นะคะก็ไป CPF นะคะอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ เครือข่ายมือถือนะคะวันนี้เราแนะนำมาบ้านหนึ่งสีเขียวทำไมเราแนะนำบ้านสีเขียว Advance เพราะว่า Advance เนี่ย ในกลุ่มสื่อถ้าเราฟังข่าวช่วงนี้นะคะก็คือกำลังมาเลยเนาะว่าTrue กับ DTAC เนี่ยกำลังจะควบรวมกิจการกันนะคะใครได้ประโยชน์ Advance อยู่สวยๆรวยๆไม่มีต้นทุนเพิ่มนะคะ แต่เครือข่ายอันดับหนึ่งนะคะของผู้ใช้บริการเขาได้รับประโยชน์อยู่แล้วว่าเขาไม่มีต้นทุนเพิ่มในขณะที่คู่แข่งที่เป็นคู่แข่งของเขาอย่างยาวนานมากำลังควบรวมเนี่ยเขาจะมี cost นะคะมันก็มีได้รับประโยชน์ตรงนี้ไปนะคะกลุ่มสื่อสาร BDMS ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ไปว่าเขารับประโยชน์นะคะแน่นอนนะคะถ้าโควิดหายไปเนี่ยคนจะกล้าไปโรงพยาบาลมากขึ้นด้วยนะมันก็จะทำให้วอลลุ่มในการใช้บริการของ BDMS เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ BEM เนี่ยก็คือว่าทางนักวิเคราะห์เรามองในเรื่องของ ในอนาคตเนี่ยหลังจากreopening เปิดเมืองนะคะคนก็จะมีการเดินทางมากขึ้นแล้วก็ BEM เนี่ยมีการขยายโครงข่ายของรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย เอาไว้อยู่แล้วนะคะก็คือรองรับนโยบายของการเพิ่มนะคะการ ขนส่งใน กรุงเทพอยู่แล้วนะคะแล้วก็ปริมณฑลมันก็จะได้รับประโยชน์นะคะ KCE เนี่ยเป็นอะไรที่มันมาตามเทรนด์เลยนะคะว่าตอบเทรนด์ของช่วงโควิดที่ผ่านมามันใช้อิเล็กทรอนิกส์เยอะใช้เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าเยอะ KCE เติบโตแบบ เขาเรียกว่า100 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะปีที่แล้วนะคะซึ่งมันก็เป็นเทรนด์ที่ยังเติบโตได้อีกเยอะนะคะแล้วก็บ้านสีม่วงนะคะบ้านสีม่วงก็คือ SCB ทำไมเราถึงแนะนำนะคะในกลุ่มแบงก์เนี่ย หลังจากที่ SCB ประกาศไปนะคะว่า SCB เนี่ยจะไปควบรวมกับ Bitkub นะคะใครเป็นสายเหรียญบ้างคะในที่นี้ สายเหรียญยกมือหน่อยกดหนึ่งกดหนึ่งกันมาได้นะคะใครเล่นคริปโตบ้างนะคะ ก็ SCB นะก็ไป นะคะลงทุนในกิจการนะคะทางด้านบริการทางการเงินดิจิตอลแล้วนะคะก็มีโอกาสเติบโตนะคะเขาเรียกว่าเป็นก้าวกระโดดได้นะคะคุณอนุรักษ์นะคะมีเหรียญอยู่ในมือด้วยนะคะวันนี้มี BTC หรือเปล่าคะ BTC วิ่งไปเท่าไหร่อ่ะเนี่ยเหลือ1.3 ล้านอาจจะเจ็บนิดนึงถ้าซื้อตอนต้นทุนแพงนะ โอเคนะคะอันนี้ก็คือว่าหุ้นที่แนะนำของเรานะคะ5ตัวนะคะอย่างที่บอกนะคะเราก็จะเลือกนะคะหุ้นที่มีนะคะพื้นฐานดีแล้วก็มองว่าปีนี้มีโอกาสเติบโตอันนี้เป็นไอเดียนะคะถ้าเกิดเราออมเดือนละ 5,000 นะคะออมเดือนละ 5,000 ตอนไอเดียตอนแรกที่แชร์ในสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะถ้าเราออมหุ้นเดือนละ 5,000 นะคะเราจะมีโอกาสแตะล้านแรกได้เนี่ยภายใน9ปีนะคะ นะคะเดือนละ 5,000 นะคะ อันนี้คือไอเดียในการออมนะคะอย่างตัวนี้นะยกตัวอย่าง KCE ไปนะ ออม 5 ปีนะคะราคาเฉลี่ยต้นทุนอยู่ที่แค่32 บาทเองนะคะเงินนะคะก็เติบโตนะคะ ไปเกือบ300,000เลยนะคะโต 174% เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ